เกิดเหตุด่วนพี่น้อง โอ้ย ค่อยได้ยินเสียงครึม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 อยู่หน้าบ้านพี่น้อง แล้วค่อยก็ไปจอบดู ไปแอบดู รถพ่อมารถพ่อมา ไปแอบดูมันก็โทรหาผัว ว่ามันเป็นอะไรผัวบอกอะไรมาดูพี่น้อง พี่น้อง รถ มาชนบ้านค่ะ นี่ มาจอดตายเสียอยู่ในเห็นสามสี่คนค่อยออกมาดู เนี่ย เออ เนี่ย มันมาได้ยังไงพี่น้อง มันปีนขึ้นมาได้ยังไงพี่น่ะ ผัวบอกว่า อะไร รถชนอยู่ใน หน้าบ้านอยู่ตรงไหน ตรงไหนคิง
ตรงนี้
เออ พี่น้อง มันมาได้ยังไงพุ่นน่ะ
โอ้โอ
นี่พี่น้อง โอ้ตะว่าแล้วค่อยได้ยินเสียงครึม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 ค่อยก็วิ่งออกมาดูตัวนั้น ค่อยก็เห็นวัยรุ่นสามสี่คนอยู่ในรถพี่น้อง นี่อายาหน้าบ้านเรา นี่พี่น้องคะ โอ้ มันปีนมาได้ยังไงฮะเออ เนี่ย what happened ข้างบ้านพี่น้อง ข้างบ้านเขาเห็น
ตำรวจมาแล้ว
ข้างบ้านเขาเห็นว่ามีเหมือนรอยรถรอยอะไรชนบ้านรั้วบ้านค่อยเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ข้างบ้านหน้าบ้านเขาเห็นเขาก็เลยโทรหา police ว่าสันมีรอยรูรอยอะไรเต็มอยู่เนี่ยรอยเหมือนรอย reverse แล้ววะฝรั่งเหมือนรอย reverse รีอะไร เนี่ยมาแล้วก็มาจอดตายอยู่ข้างเนี่ยรถเราหน้าบ้าน เนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยถึงข่าวเกือบเนาะรถไอ้บ้านอยู่ไอ้ริมทางก็น่ากลัวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะค่อยก็อยู่กันสองคนกับไอ้สองสามคนกับลูกเนาะค่อยก็กลัวแล้วเนาะค่อยออกมาแอบเบิงแหมแอบมาเบิงจอบออกมาเบิงอยู่ไอ้หน้ารั้วน่ะเห็นผู้ชายสามสี่คนค่อยก็ไม่กล้าเลยเนาะค่อยก็ไม่กล้าออกมาพี่น้องเออค่อยก็วิ่งเข้าไปในบ้าน วิ่งเข้าไปในบ้านโทรหาผัว บอกว่าไม่รู้เสียงอะไรคึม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 อยู่หน้าบ้านว่าสันไอ้ผู้ชายอะไรเขามาตีกันหรือเปล่าค่อยก็เลยโทรหาผัว โอ้พี่น้องเอ้ยอันตรายเนาะค่ะนี่นะว่าบ้านอยู่ทางโค้งทางแยกก็น่ากลัวเนาะกลัวแบบว่ารถมาชนนี่นะรั้วก็พังหมดค่ะพี่น้อง โอ้ยตายตายพี่น้อง โทรหาผัวมาบอกมาก็จอดจอดเลยตายเลยบอกเพราะตายแองแม่งเลยบอกฮะเบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เนี่ยจักมันมาทางเรือเห็นฝรั่งว่ามันมาฝั่งโน้น มาฝั่งโน้นอาจจะ reverse มาตรงนี้นี่พี่น้องแล้วก็มาชนรั้วค่อย ชนรั้วค่อยแล้วก็น่าจะมาประมาณนี้นะคะเห็นไหมเส้นทาง เส้นมาตรงนี้นี่พี่น้อง แล้วก็ไปจอดตายอยู่ตรงนั้นเนี่ยไปจอดตายอยู่หน้าบ้านค่อยเลยพี่น้องโอ้ยน่ากลัวค่ะพี่น้องเอ้ยเขาเรียก police มาแล้ว แต่ยังไม่มาเห็น police ผ่านไปแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ยคุณน่ะ บ้านนะคุณน่ะรั้วบ้านพังหมดเลยค่ะเนี่ย นี่พังหมดเลยค่ะ ตายละ แล้วพี่น้องโทรหา police ข้างบ้านหน้าบ้านโทรหา police แต่ไม่รู้ว่า police มาหรือยังเนี่ยเข้าบ้านแล้วหนาวพี่น้องฝนก็ตกโอ้ย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวพี่น้องโอ้ย บ้านอยู่ใกล้ถนนหนทางก็น่ากลัวอย่างนี้นะคะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก มายกเอาเลยค่ะพี่น้องรถ truck มายกเอาเลย รถ truck มายกเนาะ รถ truck มายกเอาเลยค่ะ นี่ อ๋อเขารอรถ truck ไม่น่าตำรวจคือยังบ่ไปว่าสันจอบอยู่ เขารอเอารถ truck มายก นี่รออย่างนี้เลยเพราะว่าเขาหนีพี่น้อง ไอเด็กวัยรุ่นค่ะเป็นเวียดนามมาสัน มีใบขับขี่มีอะไรอยู่ในรถด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยค่ะแบบกลัวความผิดอะนะ กลัวความผิดก็เลยแบบว่าวิ่งเตลิดเปิดเปิงออกไปค่อยก็นี่แหละนี่ค่อยก็มาจอบอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องค่อยก็ย้านเนาะก็เห็นเขาเปิดประตูกุ้มกั้มกุ้มกั้มกุ้มกั้มเข้าไปเนาะ เออค่อยก็แล่นเข้ามาโทรหาโผโผก็ยังไม่กลับบ้าน ค่อยก็แล่นเข้าเฮือนพี่น้องย้านเนาะเฮ้ยแล้วยินแต่เสียงกุ้ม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 มาจอดอยู่มองนี่แล้วค่อยก็ย้านเนาะ จักเขาย้างไปทางเลือเขาเปิดประตูอ้อรถเนี่ยเปิดประตูอ้อรถแล้วก็ไปเลยจะไปทางซ้ายหรือทางขวาเจ้าของบ้านมาถามเนาะเขาไปทางเลือว่าซั่น ตำรวจเขาทารถยกมา รถมายกเอาเลยค่ะ ยกเอาเลยพี่น้อง นะ ดูค่ะ กำลังยก รถเอารถมายกเอาเลย
มี police สอง buddy มี police เล็กๆเนี่ยคัน
ที่ police คันที่แรกหรือ
คันสองเนี่ย
ที่มา อันนี้คันแรกหรือคันสองที่มา
คันสองที่โดน report คันแรกไม่ได้ report คันแรกผ่านมา
บอก
ทีนี้คันนี้ report มันมาทีหลัง
นี่ วัยรุ่นนะน่าจะเป็นวัยรุ่นนะพี่น้อง เวียดนามมาสันมีไอ้นั่น มีใบขับขี่กับไอ้
ดูสิเนี่ย มันพุ่มไหล
มีใบขับขี่กับไอ้นั่นน่ะ นี่นะ
เออ
รถสไลด์ออกมาเลยพี่น้อง
เห็นไหมป๋อง สไลด์ออกมาแล้วเนี่ย
สไลด์รถออกมาเลยเห็นไหม
มาคนเดียวด้วยนะ
เนี่ย
เก่งมาก
เห็นตอนมานะแม่เห็นรถนี่ไงสีแดงหรือสีอะไรเนี่ยมันกำลังมาจอด ตอนมานะ
โอ้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ เนี่ย เพิ่งเคยเห็นรถยกครั้งแรกเหมือนกัน เล่นรถ เล่นรถอะไร เพิ่งเห็นละลูก นะ รถมายกเอาครั้งแรกค่ะพี่น้อง เคยเห็น เพิ่งเคยเห็น เอาล้อเอาอะไรมาลอง โอ้ เป็นอย่างนี้เนาะ เขาลากเอาเลยได้พี่น้อง เขาเอาโซ่เอาอะไรไปไว้แล้วเขาก็ลากเอาได้เนี่ย เขาใช้ระบบสลิงนะ ใช้ระบบสลิงดึงออกมา ไปลากไปเกาะกับโซ่ที่เมื่อกี้ ลากหิ้ว ลากหิ้วรถ
สุดยอดเลยค่ะ หนาวหนาวก็ออกมาพี่น้อง อยากเห็นได้ยินเสียงครึมครึมครึมมา พ่อบอกว่าเขาเอารถมายกเอาอะจ้ะ ก็เลยมาดู นั่งรอกัน นั่งรอเป็นชั่วโมงมั้งน่ะ เกือบชั่วโมงนั่นน่ะ นั่งรอเป็นเกือบชั่วโมงกัน
Yeah, a lot of that
<laughs> ครั้งแรก ครั้งแรก
Especially I reckon the law
เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย <laughs> ตื่นเต้นกันใหญ่เลยเนี่ยออกมา ใส่ชุดคลุมชุดอะไรออกมาหนาว โอ้ เรียนกันเรียงสาบลาบเลยบัดนี้ เออ เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ การทำงานของรถยก
เซ็นเอกสาร
เซ็นเอกสารอยู่ค่ะพี่น้อง australia ค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลาน่าจะประมาณ 2 ทุ่ม เอกสารแจ้ง เรียบร้อย ดึงเชือกมา ดึงสลิงมาเกาะกับที่เขาเอาไปไว้ในล้อเนาะ ที่ยังไม่ถึง ไปดึงอีก
ใหม่เลย
เออ
คนไม่อยู่แล้วตำรวจมายกไปเลย
โตโยต้าด้วยนะรถโตโยต้าด้วย
ตำรวจ
เอาหวยออกค่ะพี่น้อง
ก็ติดต่อเอาโรงพักไปแล้วล่ะ
มี 15นะคะ 15เลข15เลขไอ้นั่น เลขรถค่ะเลขรถ15เหมือนรถค่อยเลยค่ะ
รถไปแล้วเหมือนจริง
เลขที่ก็ 20นะนี่มาแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้วอึ๊บละ
ถอยมาลูกๆเดี๋ยวเชือกมันขาดค่ะ
ยกละ ดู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 ลูกดูดู
ถอยมาถอยมาลูก ยืดเลยฟัง
ก็ดึงแล้วนี่ดึงพืดขึ้นแล้วนี่
ถอยมา
โอ้เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเอ้ยครั้งแรกครั้งแรก รถยก มันลากไปไม่ได้ใช่ไหมพ่อเพราะมันเป็นออโต้ใช่ไหม
เรากดเบรกมือไปกดอะไรก่อน
มันนั่นใช่ไหม กดยังไงสิ
ก็มันใส่เบรกติดอะไรเลย
อ๋อ มันเขาล็อกรถเรียบร้อยนะพี่น้องแต่ว่าตำรวจมีกุญแจไหมใช่ไหมพ่อมีกุญแจผีใช่ไหมเอามาเปิดี
ไม่ม
ฮะเขาไม่ได้ล็อกเหรอ
มันไม่ได้ ปิดไม่ได้ล็อก
รถไม่ได้ล็อกเลย
เฮ้ย
เออ
ใส่เบรกก่อน
มันเป็นเกียร์อะ manual หรือออโต้
โต้
ฮะ
ตู้
ออโต้
ก็ใส่สเก็นก็กดใส่เองก็ล็อก รถใหม่ๆเลย
เออรถใหม่ๆเลยพี่น้องโตโยต้า ดูสิ ต้องใส่วัยรุ่นคึกคะนองอะเนาะ ประมาณนั้นแหละ ดูสิพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยเลย โอ้ก็ขึ้นไปด้วยพี่น้อง อ้าว ขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็ลากขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้ยพี่น้อง เสียงตุกตักตุกตักตุกตักเพราะว่ามันเป็นล้ออย่างนี้มันก็ไม่หมุนแล้วใช่ไหมพ่อ มันคาเลยเนี่ยล้อไม่ไปเลย มันรถไม่ได้สตาร์ทเนาะคือว่า
เขาเหยียบเบรกไว้
ฮะ
เขาทำงานเป็นเขาเหยียบเบรกไว้ล้อไม่ให้ล้อหมุนมันเหวี่ยงไป
ล้อเวียงค่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเลย ไปละขึ้นละอืดละ ขึ้นละค่ะไปละอืดเด็กๆก็ดูสนใจมากเลยเด็กๆ <laughs> เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน เออรถเขาออกมาไม่ได้แล้วลูก ไปละ อย่าบังสิพ่อน่ะ ขึ้นละ ขึ้นไปแล้ว คอหวยเอาเลยค่ะพรุ่งนี้คอหวย15ค่ะบ้านเลขที่20นะคะจัดไป หวยห้ามพลาด ไปแล้วขึ้นไปแล้วค่ะ รถยกค่ะรถยก ไม่เคยเห็นของเขากันเลยเทื่อแรกเลย อีกทีแล้วเนาะตอนที่รถน้องฟ้าเนาะพ่อเนาะน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
มองเห็นท้องฟ้าไหมน่ะท้องฟ้ามีอะไร มันมีไฟอะไรตรงนั้น
อ้าว แล้วท้องฟ้ามีอะไรแบบนี้ ฮะพ่อ
เห็นไหม
เอาดูพี่น้องท้องฟ้าฝั่งนั้นมันมีอะไร
เขาทำไมมันแบบ
เออ มีอะไรขาวๆอยู่ลอยๆอยู่บนท้องฟ้ากันนี่ ท้องฟ้า อ่ะ เอามีอะไรลอยๆอยู่ ไม่ใช่ว่าวนะ เหมือนกระดาษเหมือนอะไรพลาสติกลอยปลิวขึ้นนะทุกคน เอา นั่นปลิวไปแล้วนะ เออ งงเลย งงเลยพี่น้อง
ไป
เออ
เขาชน
ประตูรถแตกเบิด
เออ
รถ
ไปแล้ว ไปละ ไปแล้ว
หนีบ่
ไปแล้ว
มันหนีบ่บอกกันเนี่ยบอกของรถเนี่ย
โอ้ย3 4 5คนพุ่นน่ะ จักมันเพิ่นเนี่ยค่อยก็มาจอบรถค่อยก็ย้านเนาะค่อยก็เฮาหื้นแล้วจักมันไปทางนึง
บ๊ายบาย police สิลูกบ๊ายบาย police สิ
บ๊ายบายโอ้ police ขับรถด้วยนี่ police ค่ะ
สาวสวยเลย
เออ สวยด้วยนะนี่ นี่ค่ะ police ตามมาคอดไปแล้ว ไปเข้าบ้านพี่น้องบัดนี้
จอดตรงนี้รถไหม้จอดครับ
อุ้ยประตูรั้วก็แตกพังเบิด
จอดไว้ละญาติ จอดละ
เขามีหนังสือเขา
พุ่น หนังสืออะไรไม่รู้ลูกหนังสือใครไม่รู้
จอดนั่นแหละ
แน่แล้ว
จอดนั่นแหละมันมาสองคันมันบุญมาบอกอีก
ไปเข้าบ้านแล้วไปลูกไปหนาวหนาว
ไป เร็ว
หนีดอกบ่
เร็วๆเข้าบ้าน
ๆฮะ
บอกกันว่าตีกันแล้วหนีบ่แล่นหนีบ่
ไปไป
รถม